โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับพวกผม SILA TV HD นะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม eFootball นะครับวันนี้ผมจะมาแจกเกมนะครับผมนะซึ่งตัวนี้นะมีทีมชาติไทยนะครับซึ่งผมทำเองนะครับนะอย่างแรกนะครับก่อนที่คนจะต้องก่อนไปดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะ นะครับอย่างแรกนะครับที่ทุกคนก่อนจะเข้าเกมนะให้คนทุกคน เข้าไปที่ตั้งการตั้งค่านะครับนะไปที่เมนูระบบนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนภาษาของแอปนะครับให้เป็นภาษา ละตินอเมริกาครับเขาเรียกเป็นภาษาสเปนนะครับนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผมนะนะครับ อย่างแรกครับนะก็พอตั้งค่าเสร็จแล้วก็ทุกคนก็เข้าในเกมได้เลยนะครับนะ นะครับตัวนี้เป็นมีทีมชาติไทยนะครับนะในอนาคตอาจจะมี แบบ ไทยลีกนะครับนะ ในอนาคตอาจจะมีไทยลีกนะครับผมนะ นะครับนี่ครับ ทีมชาติไทยนะครับนะอันนี้คือตัวของผมครับได้ไปเอาไฟล์จากต่างชาติมาดัดแปลงนะครับเดี๋ยวผมจะให้เครดิตคนที่แจกเกมนี้มาด้วยนะครับนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมให้เครดิตเขาด้วยนะครับนะ ถ้าใครจะเอาไปแจกต่อก็อย่าลืมให้เครดิตผมหรือไม่ก็ให้เครดิต คนที่ผมเอาไฟล์มาดัดแปลงด้วยนะครับนะก็ขอบคุณมากครับที่ให้ไฟล์ผมมาดัดแปลงนะครับนะ เราไปดูทีมชาติไทยกันก่อนเลยนะครับนะ นะครับไปดูทีมชาติไทยกันก่อนนะครับทีมชาติไทยจะอยู่ใน โซนเอเชียโอเชียเนียนนะครับนะ เนี่ยมันจะมี เนี่ย ทีมชาติไทยครับแต่ว่ามันชื่ออาจจะเป็นอินโดนีเซียก็ขออภัยด้วยนะเพราะมันไม่เปลี่ยนมันเปลี่ยนชื่อไม่ได้นั่นเองนะครับนะ นี่ครับก็คือทีมชาติไทยนะครับนี่ครับก็ชุดก็ไม่ค่อยจะเหมือนนะขออภัยนะเพราะว่า ก็คือเดี๋ยวในการอัปเดตครั้งต่อไปเดี๋ยวผมจะปรับให้มันเป็นสีค่อนข้างสดใสกว่านี้นะเพราะว่ามัน ผมจะเอามาแบบ ลืมอะไรให้มันเป็นสีสว่างขึ้นนะครับนะนะครับมีสุภโชคสารชาตินะครับ สุพนัทเหมือนตานะครับเนี่ยครับธีรศิลป์แดงดา อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับนะอันนี้หน้าอาจจะไม่เหมือนนะครับเพราะว่าแบบ ตัวไฟล์หน้าตาของนักบอลนะครับเดี๋ยวขอทำไม่เป็นนะครับนะ เจนภพโภคีนะครับนะ สุภชัยใจเด็ดนะครับ อันนี้ ชนาธิปสงกสินนะครับ พิธิวัฒน์สุขิตธรรมกุลนะครับนะ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับนะ วรชิตนะครับนะคนที่อยู่ BG นะเพิ่งจะย้ายไป BG นะครับเมื่อต้นปีนี้เองนะครับ วีระเทพนะครับวีระเทพ นะครับนะ ปกเกล้าอนันต์นะครับนะอันนี้ สารัชอยู่เย็นนะครับนะ อันนี้มานูเอลทอมเบียนะครับนะ อันนี้ธีรทรบุญมาทันนะครับนะ อันนี้กฤษดากาแมนนะครับนะก็หน้าก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนนะครับนะชื่อถ้าเขียนผิด ก็ ทักมาที่ คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปแก้ให้นะครับนะ อันนี้ฟิลิปโรเลอร์นะครับ นันริบดินวิระนโดดมนะครับนะ คนนี้สัสลักษณ์ไหประโคนนะครับ เอเลียสดอลเลาะนะครับ อันนี้จะใช้บทพรมนะชื่อเขียนไม่พอก็ขออภัยด้วยนะครับนะ อันนี้ศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับ อันนี้กวินธรรมสัจจานันท์นะครับนะก็ เป็นประมาณนี้ครับสำหรับตัวทีมชาติไทยนะครับ ตัวลีกประเทศอื่นก็อัปเดตก็ค่อนข้างจะครบแล้วนะครับเดี๋ยว ไปดูที่บาร์เซโลนากันก่อนนะครับนะน่าจะอัปเดตแล้วนะครับ ไปดูก่อนนะครับ เนี่ยโอมาเมยองมาแล้วนะครับฟรานตอเรสนะครับนะ ดามาตาเอาลีนะครับโอมาเมยองมาแล้วนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การอัปเดตนะครับก็อัปเดตมาแล้วนะครับนะ โอเคครับก็ เดี๋ยวผมขอมารีวิวให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับนะ ได้เลือกทีมนะครับนะจะเป็นทีมชาติไทยนะครับนะ เจอกับ ทีมชาติ บราซิลแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยว ให้ทีมชาติไทยใส่เสื้อสี ขาวดีกว่านะครับเพราะว่า เอา นะครับนะ จะเป็นสีขาวดีกว่านะครับ ว่าเห็นเสื้อสีน้ำเงินไปแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราจะเล่นที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวใช่ครับเอาโอลด์แทฟฟอร์ดดีกว่าเอาบอลเป็นบอลนี้นะครับนี่ ก็เลยครับ นี่ครับ ชัดชัยบุตรพรหมนะครับนะ ชัดชัยบุตรพรหมเดี๋ยว โอเคนะครับป่ะกดเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับนะมีทีมชาติไทยนะครับนะขนาดไฟล์ก็จะประมาณ200ถึง300 MB นะครับนะก็ ค่อนข้างไม่ค่อยจะใหญ่นะครับนะน่าจะประมาณ300ถึง500 MB นะประมาณนี้นะครับนะถ้ารวมไฟล์ของ ตัว texture หรือว่า Data ไปด้วยนะครับนะ นี่ครับโอ้โหทีมชาติไทยครับพบทีมชาติบราซิลนะครับนะ ชื่อขออภัยนะที่มันเป็นอินโดนีเซียเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนะเดี๋ยวในอนาคตอาจจะเป็นแก้ปรับเป็นทีมชาติไทยได้นะครับนะเดี๋ยวตอนนี้ผมยังทำไม่เป็นนะครับ ขออภัยด้วยนะครับนี่ครับทีมชาติไทยพบทีมชาติบราซิลครับนะ นี่ครับจากสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศ อังกฤษครับนี่ครับโอ้โหทีมชาติไทยครับโอ้โห นี่ครับประมาณนี้ครับ อันนี้ผมทำแจกฟรีเลยนะครับนะ โอเคครับขออนุญาตข้ามแม่นนะครับนะ เดี๋ยวในอนาคตอาจจะผมอาจจะอัปเดตไทยลีกมาด้วยก็ได้นะครับนะ ไปครับ วันที่วรชิตส่งไปที่ ธีรศิลป์แดงดาครับโอ้โหตอนนี้ติด ทีมชาติบราซิล เอาแล้วโอ้โหธนวัฒน์ไปทำฟาวล์คาเซมิโร่ครับ เอาแล้วนี่ครับ ไปครับชนาทิพย์ ไปครับ ยิงเลยครับโอ้โหเลยขานเนี่ยครับ เลยขานครับไม่ตรงกรอบครับ นี่ครับประมาณนี้ครับสำหรับตัวทีมชาติไทยเนี่ย นะก็ อาจจะอัปเดตไม่ค่อยครบนะครับนะเดี๋ยวผม นะครับเดี๋ยวในอนาคตอาจจะอัปเดต พวกแบบ นักเตะชาวต่างชาตินะครับที่โอนสัญชาติมาเป็นคนไทยนะครับนะอย่างเช่น โจนาธานเข็มดีนะครับนะครับนะเดี๋ยวผมค่อยอัปเดตทีหลังนะครับนะ ไปยิงไปโอ้โหเกือบเข้านะครับปรสิต ครับ วีระเทพป้อมพันธ์นะครับอยู่เมืองทอง ธนวัฒน์นะครับนี่ ใน เลสเตอร์นะครับนะธนวัฒน์อยู่ เลสเตอร์แล้วนะครับนะผมอัปเดตไปแล้วนะครับนะในเลสเตอร์ซิตี้นะครับ จะมีตัวของธนวัฒน์ ติจิตถาวรอยู่ในทีมด้วยนะครับ ยิงเลย เรียบร้อยครับธนวัฒน์นะครับนี่พูดจะไม่ทันขาดคำนะ ชื่อ ตามจริงเขาปักเป็นนามสกุลเขานะครับแต่ว่าในทางเกมนี้มันเขียนชื่อยาวๆไม่ได้นะครับนะก็ขออภัยด้วยนะครับ ตัวพวกตัวฟอนต์เบอร์นี่ก็ขออภัยนะมัน เดี๋ยวผมค่อยปรับแก้นะครับนะ เดี๋ยววิธีการลงเดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวค่อยมาอธิบายให้ละเอียดเลยนะครับนะ อะไรครับธีรศิลป์แดงล่ะยิงไม่โอ้โหไม่เข้าครับเลยออกหลังไปครับ แต่ว่ารองเท้าแบบมันยังไม่อัปเดตนะเดี๋ยวอัปเดตให้นะครับผมนะ โอเคผมได้เตรียมไฟล์ไว้แล้วครับนะลองแบบพวกรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะผมเตรียมไฟล์ไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยิงไปครับโอ้โห ธีรศิลป์แดงดาครับ นี่ครับ กัปตันทีมครับชนาธิปสงกระสินครับ นี่ครับ ก็ไม่ค่อยจะเหมือนนิดนึงเนี่ยก็ขอไปด้วยนะครับ ไปครับธีรศิลป์แดงดา ยิงไหมลูกนี้โอ้โหเกือบเข้าครับ อยากให้ผมปรับแก้ตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับนะ หรือว่าไฟล์มีปัญหาก็ทักมาหาผมได้ที่Facebook ส่วนตัวผมได้เลยครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนะ ครับบอลอยู่ที่ ฟิลิปเป้คูตินโญ่ครับตอนนี้โดนธนวัฒน์แย่งมาได้ ธนวัฒน์ส่งไปที่ชนะทิพย์วิ่งมาลูกนี้นะครับนะ เอาละครับ ยิงครับโอ้โหเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ครับชนะทิพย์สงกระสินครับ โอ้ยิงทีมชาติบราซิลครับทีมชาติไทยขึ้นนำทีมชาติบราซิล3-0ครับนะ จากลูกยิงของชนะทิพย์นะครับนะ ครับ บอลโอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ลิงก์ครับอยู่ตรงคอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ แล้วก็ตัวเกม V2 จะออกมาเร็วๆนี้นะครับนะนี่คือเวอร์ชัน1นะครับนะ โอเคครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ